สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะนำเสนอสูตรเด่นบนตัวเดียวมาร้อยสิบหน่วย หรือเรียกชื่อว่าสูตรวิ่งบนนะครับ ซึ่งสูตรเด่นบนตัวเดียวนี้มีสถิติถูกทั้งหมด ยี่สิบสาม งวด โดยมีทั้งหมด สาม สูตรนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนยังไม่เคยดูสูตรนี้นะครับ ก็ย้อนกลับไปดูในคลิปเก่าๆได้นะครับ ตรงคำอธิบาย โดยผมต้องขอขอบคุณอาจารย์ปิยพันธ์วิสเพนผู้ซึ่งเป็นเจ้าของสูตรเด่นบนตัวเดียวนี้ ซึ่งได้อนุญาตให้นำมาเผยแพร่ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับเอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ จากสถิตินะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าทั้งสามสูตรนี้นะครับ นี่ครับ ตรงช่องผลนี่นะครับ มันมีตัวสองนะครับ คือถูกนะครับ นี่ครับ ดูนะครับ ทั้งสามสูตรนี้นะครับ มันเดินดีมากนะครับ เดินมาถูกตลอดเลยนะครับ พอจะมาถึงงวดที่ยี่สิบนะครับ นี่ครับ งวดที่ยี่สิบนะครับ สูตรก็ถูกแค่สูตรเดียวนะครับ สอง อีกสองสูตรไม่ถูกนะครับ พองวดที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่ครับมันกลายเป็นถูกตัวเดียวแทนนะครับ ที่เหลือจะไม่ถูกนะครับ พองวดที่ยี่สิบสองนะครับ นี่ครับ สูตรมันไม่ถูกเลยนะครับ แต่ว่าพอเรานำสูตรนี้นะครับ ไปแสดงในรูปแบบเปอร์เซ็นต์นะครับ มันจะมีตัวถูกตัวเลขถูกอยู่นะครับ ในงวดที่ยี่สิบสามครับ คืองวดที่แล้วนะครับ เลขที่ออกคือหกแปดสี่นะครับ สูตรหนึ่งให้เก้านะครับ สูตรสองให้สองนะครับ สูตรสามให้หกนะครับ นี่ครับ เข้าหกนะครับ ต่อมาในงวดที่ยี่สิบสี่นะครับ คืองวดวันที่สิบหกกันยายนปีห้าเก้านะครับนะครับ สูตรแรกให้ศูนย์นะครับ สูตรสองให้แปดนะครับ สูตรสามให้เด่นสองนะครับ และต่อมานะครับ เมื่อผมได้นำสูตรนี้ไปคิดในรูปแบบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะพบว่าในสามช่องแรกนี้นะครับ นี่นะครับ สามช่องแรกนี้นะครับ อย่างน้อยนะครับ ต้องมีเลขมาหนึ่งตัวเลขนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันนะครับ จากสถิตินะครับ นี่ครับสามช่องหน้านะครับ เพื่อนดูนะครับสามช่องหน้าเนี่ยครับ มันจะถูกนะครับ ถูกตลอดเลยนะครับ อย่างน้อยมันต้องมาหนึ่งตัวนะครับ ถูกตลอดนะครับ นี่ครับ นี่ครับงวดยี่สิบสองนะครับเพื่อนเห็นไหมครับ งวดยี่สิบสองนะครับ ตอนที่เรายังไม่ทำในรูปแบบเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนนี้นะครับ มันจะมีแค่เด่นหกกับเก้านะครับ ซึ่งมันจะไม่เข้านะครับ แต่พอทำในรูปแบบเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ครับ จะมีตัวเด่นโผล่อีกตัวคือศูนย์นะครับ นี่ครับ เข้าศูนย์แทนนะครับ ตัวนี้เลยยังไม่ผิดเลยนะครับ นี่ครับ ต่อมานะครับ ในงวดปัจจุบันนะครับ คืองวดที่ยี่สิบสี่นะครับ จะได้เลขเด่นคือศูนย์ สอง แปดนะครับ อย่างน้อยสามตัวเลขนี้นะครับ ต้องมาหนึ่งตัวนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนทุกท่านนะครับที่ติดตาม และก็อย่าลืมเป็นกำลังใจนะครับ กด Subscribe แล้วกดไลค์กดแชร์ แล้วเข้าไปร่วมติดตามทางช่องทาง Facebook ได้ตามที่อยู่ ยู อาร์ แอล ด้านล่างนี้นะครับ ตรงคำอธิบาย และเรามาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สุดท้ายนี้ผมก็หวังว่าสูตรนี้นะครับ จะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆทุกท่านได้นะครับ แล้วขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปนี้นะครับ จงโชคดีนะครับ สวัสดีครับ